วิธีการกินให้มันหอยให้แซ่บค่ะ เอา เนื้อหอยตักเอาน้ำมาเลยพี่น้องแล้วก็จูบกินแบบ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง channel นะคะ มื้อนี้มีแนวผ้ามาแซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องมีอัน ได้อ่อมหอยพี่น้องอ่อมหอยขมเนาะค่ะพี่น้องนี่ อาดใหญ่หนึ่งเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็มี ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งค่ะพี่น้อง มีข้าวเหนียวนำกระติกหน่อยหนึ่งค่ะนี่ค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะสุขุสุคน บ่มีแจ่วบ่มีหยังแล้วพี่น้องเด้อ เอาน้ำ สีหลายๆจักหน่อยพี่น้องมันจังได้สดน้ำเนาะ มักไผมักมันพี่น้อง มามามา น้ำนัวขนาดพี่น้อง เสียงนกเสียงกาคือเก่าค่ะมากินในดงในป่าคือเก่าพี่น้องมา มาเด้อมาเด้อ ขอเศร้าค่ะพี่น้อง อ่อมหอย เห็ดเองกับมือค่ะพี่น้อง เมนูบานๆแต่อร่อยค่ะ แซ่บพี่น้อง หอมข้าวเบียร์พี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์พร้อมค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเลยค่ะ จูบบ่ค่อยออกพี่น้องจะว่าเป็นหยังต้อยก้นอยู่เด้ เห็นไหม อยากจูบบ่ค่อยออกนี่ก้นก็ต้อยอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าจูบบ่ออกไหม จะว่าเป็นจังได แซ่บๆค่ะพี่น้อง กินน้ำกันเด้อค่ะ หอยนี่คล้ายๆหอยหน้าพี่น้อง มื้อนี้มากินผู้เดียวค่ะ พานรักบ้านเลิกงานค่ะพี่น้อง พานรักเพิ่นว่าสิกินต้มอึ่งตัวค่ะมื้อนี้สิเอาลงช่องเพิ่นละ อร่อยลั่นทุ่งต้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ทำมาหากินซอยกันเนาะ พี่น้องหอยใหญ่ๆ วิธีการกินให้มันหอยให้แซ่บค่ะ เอาเนื้อหอยตักเอาน้ำมาเลยพี่น้อง แล้วก็จูบกินแบบ ตอนนั้นค่ะ ปีนี้กินดูแล้วเด้พี่น้องอ่อมหอยเนี่ย ว่าเป็นเทื่อแรกเลยค่ะเนี่ย นับบ่ถ้วนแล้วค่ะ นับเทื่อบ่ได้เลย มื้ออื่นบ่อยากพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ ก่อนสิจูบนี่เราต้อง นี่ค่ะ ตักน้ำหอยใส่นี่ก่อน ก็ได้ซดน้ำพี่น้อง แนวแซ่บ น้ำอ่อมหอยนัวๆค่ะพี่น้อง คืออยากเฮ็ดจังซี่พี่น้อง เลยเอาน้ำใส่หลายเนาะ มักหลายมักมันพี่น้อง อ่อมน้ำหลายจังหน่อยมื้อนี้ เสียงอีกาพี่น้อง เสียงกาค่ะ มากับลูกสาวค่ะ ลูกสาวนั่งถ่าอยู่พุ้น ซื้อขนมมารอไว้ <laughs> บอกคือเนาะ ซื้อขนมมารอไว้ เนี่ยเขาเอิ้นหอยจุ๊บ หอยจูบนะพี่น้องเนาะ เห็นมันสมชื่อเนี่ย จุบไปจุบมาลิปสติกเสียเบิดพี่น้องเอ้ย ทาลิปสติกปากแดงๆมาเสียเบิดเหรอ เอา กินหอยกินอิ่มบ่เป็นพี่น้อง ได้หน่อยมันตัวหน่อย ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเนี่ย ตัวเดียวมีสองเปลือก มีสองฝา แซ่บขนาดพี่น้อง ผู้ใดบ่กินหอยขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องบ้านเฮา โอ้ ยุงยุงพี่น้อง ยุงกัด ระวังยุงกัดเด้อลูกเอ้ย ติงเลยเด้อ มาแล้วค่ะ เอฟซีทั้งไทย ลาว ต่างประเทศ มากินนำกันเด้อ อ่อมบักหอยค่ะพี่น้อง มา มาค่ะ แปะสมัครพี่น้อง แซ่บขนาดค่ะ เข้าโหมดการกินแต่หอยเด้อค่ะ บัดทีนี้ จูบแต่หอยเด้อบัดพี่น้องเด้อ โอ้ย <laughs> คันลุบเข้าฮูคอสิบ่ตายบ่พี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็สิจุบแต่หอยเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมหอยเป็นอาหารอีสานพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งที่คนอีสานนี่บ่เคยทอดทิ้งเลยค่ะ กินตลอด <laughs> ยกเว้นบักหอยสิดับค่ะ อันบักหอยยังมีอยู่ก็สงสัยสิได้กินไปชั่วลูกชั่วหลานละพี่น้อง เมนูนี้เป็นเมนูบ่ต้องลงทุนหยังมากมายค่ะพี่น้อง ลงแฮงซื่อๆค่ะ ลงแฮงไปหางมมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปงมมาแล้วก็มาจัดแจงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ประกอบอาหาร เป็นเมนูที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ลงแฮงอย่างเดียว พี่น้อง ยุงกัดหลายพี่น้องเอ้ย ยายยุงกัดแล้วลูกเอ้ย จังซั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พอหอมปากหอมคอแล้วพี่น้องเนาะ สิได้จัดการต่อให้มันเบิดค่ะ สิจุบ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 กินให้มันแล้วเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูนะ เสียงอีกาก็ได้